มาน้อย
พี่น้อง
มาน้อย
ยังไม่คุ้นเอากล้องไปตีลังกาฮะ
เนี่ย มันก็ยังไม่คุ้นเด้อมันกลัวอยู่
เอานมเปรี้ยว
นี่
นี่ค่ะดูหน้าตาของน้องนมเปรี้ยวไว้นะคะ
มันกินหัวมันตลอดต้องหัวมันเขาไม่มีข้าว
เปรี้ยวน่ารักมากเลยนะครับ
เจ้าของไม่มีข้าวให้กินนะคะ
เลี้ยง
ต้องหัวมันให้นมเปรี้ยวกินทุกวันเลย
แต่ว่ามันก็คล้ายๆเนาะตรงนี้มันคล้ายนมสดไงนั่น
ค่ะ หน้าตาดีค่ะ หน้าตามันดีนะแม่ เออนมเปรี้ยวเอ้ยมาอยู่กับแม่กับใสนะลูก
แต่ว่ามันผอม ตีนมันไม่ใหญ่
เออ
นั่นนั่นนั่นมัน
ตีนมันเล็ก
มันหอมอยู่ค่ะ
ก็เลียแล้วเนี่ย
ตัวผู้ตัวเมียโอ้ตัวผู้นี่
สวัสดีครับสวัสดี
ผู้นี่
เปรี้ยวตัวผู้เนี่ย
คร
สัวัสดี
บนะ
เพิ่งมาเมื่อวานยังไม่คุ้นค่ะ
ครับนมเปรี้ยว
เออยังไม่คุ้นเลย
เริ่มคุ้นแม่ เริ่มคุ้นแม่แล้ว
เริ่มอ้อนเริ่มอ้อนแล้วนะ
นั่นนั่นนั่นอย่าทำแม่
เมื่อวานยังกลัวอยู่เนาะ
มันหยอกครับมันหยอก
เออ มันก็ไม่ร้องเลยถ้ามันร้องแม่เอากลับไปจริงๆ
ค่ะ ค่ะ แต่วันนี้มันเล่นกับเด็กๆแล้วเนาะ
เออขี่รถจักรยานอะไร
มันเริ่มเล่นแล้ว
ไปหมด
มันเริ่ม
ขี่รถสกูตเตอร์แล้ว
มันเริ่มคุ้นแล้วไง
นั่นเห็นไหมนั่น
เริ่มคุ้นแล้วนะคะ
แต่มันจะดื้อเด้อตัวนี้น่ะดื้อเด้อ
เริ่มคุ้นแล้วนะคะ
ไม่เหมือนนมสดนมสดนะเอามาแล้วก็หมอบอยู่
อันนี้ขี้เล่นเข้าคนง่าย
นั่นเห็นไหมนี่
ตัวเก่าจะวิ่งหนีถ้ากลัว
จะคาบเนี่ยนั่นนั่นนั่น
นี่ไงนมเปรี้ยวเริ่มออกฤทธิ์แล้วค่ะ
อยู่ไม่กี่วันท้องก่ลางแล้ว
นั นเห็นไหมนั่น
อยู่เมื่อวาน
แต่ก็ไม่เหงาคิดถึงนมสดมันไปดูไทยบ้านนอกนะ
ยังดี
เมื่อคืนให้พี่ยาย่า
เห็นมันวิ่งตามแม่ตลอด
บ้าน
แล้วก็
ที่
ไปคาบผ้าถุงแล้วก็ไปนอน
น้องแมว
อร่อย
เอามาประกอบ
เดี๋ยวนี้แม็กกี้จะ
ไข่เจียวอ่ะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ค่อยติดแม่
ใครอยากเห็นนมสดนะคะ ไปดู
สีอะไรสีทอง
MV ไทยบ้านนอกเด้อค่ะเด้อ
ลอง นอเห็นทุกช็อ
ทาเยอะๆมันจะได้ขึ้น
ของพี่
ตเลย
สีทองเพิ่งทาเมื่อกี้
ไทยบ้านนอกเด้อค่ะ
วันนั้นนะมันวิ่งหาแม่ได้
เป็นยูทูบเบอร์สายลุงพลค่ะ
ที่แม่ไปกินก๋วยเตี๋ยวมันก็ไปหาแม่วันนั้น
อ๋อใครสนใจจะดูนมสดไปดู
นม แต่นี้นมเปรี้ยว
อันนี้
ในเพลงไทยบ้านนอกของช่อง tukta saowsuphan
คุณยายคำใสไม่เหงาแล้วครับเนาะ
จ้าไม่เหงา
channel ได้
เพราะว่า
แล้ว
นะคะ
ตอนนมเปรี้ยวมาแทนแล้วนะครับ
นั่นนั่นนั่นที่อ้อนตัวนี้น่ะ
อ้อนตัวนี้อ้อนเก่ง
ก็จบประแจงเด้อเพื่อนนี่
แม่คำใสไ
เริ่มคุ้นแล้วค่ะ
ด้ลูกใหม่แล้วนะคะ <laughs> ได้นมเปรี้ยวมาแล้วนะคะ
นมเปรี้ยวเริ่ม แม่คำใสแล้วนะคะอยู่กับแม่แล้ว
นมเปรี้ยวนมเปรี้ยวนี่อ้อนยิ่งกว่าเจ้านมสดอีก
เริ่มอ้อนแล้วเริ่มอ้อนแล้ว
เออนมสดนี่เชย
หน้า
เริ่ม
ให้
ก็สวย
อ้อนแล้วเริ่มคุ้น
กินก็กิน
หน้าก็สวย
เคยแล้ว
ให้กินก็กินไม่ให้กินก็
แต่ตัวยังผอมอยู่
เป็นไงแม่นมเปรี้ยวเป็นไง
ไม่หลง
คุ้นเคยแล้ว
และ
เปิดตัวนมเปรี้ยวสู่โลกโซเชียลค่ะ
นมเปรี้ยวนี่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 
อ้อนแล้วอ้อนแล้ว
นี
ห่มาน้อย
นี่นี่
นมเปรี้ยวนะคะ
ตัวใหม่ของป้าคำใส
นมเปรี้ยวลงมาแทนนมสด
น่ารักมากเลยนม
ไม่
แล้วนะคะ
เปรี้ยว
ทำลูกไม่ทำงับ
นมเปรี้ยว
ข้างใต้กกอก
ไว้ปากนะอย่าดื้อ
อยู่หน้าตลาดอยู่ที่ตลาดน้อยบ้านลุงพลนะคะ
นะคะ
มีหมาน้อยตัวใหม่มาแทนนมสดแล้วค่ะ
โอ้ยเล่นกับแม่กำใสเลยเห็นไหมเล่นเลยเดี๋ยวมันก็เข้าไปนอนแล้ว
นมสดก็คือหมาของคุณแม่คำใส
งับปาก
มันจะไม่ติดแม่
ที่ไปอยู่บนเวที MV ไทยบ้านนอกเด้อนะคะในเพลง
ลูกอย่าดื้อ อย่าดื้อเออนอน
ยูทูบเบอร์สายลุงพลนะคะ
เกาพุงเกาพุง เกาพุงแล้วมาเกาพุง
มันนอนอิ่มแล้วแม่
หน้ามันสั้นดีแม่ หน้ามันซนอยู่
เมื่อกี้มันนอนตรงนั้นนะ
หน้ามันเหมือนนมสดอยู่แต่ว่าตีนมันเล็กไง
ตีนไม่เหมือนใช่ไหม
นมสดเท้ามันใหญ่
เออ
ค่ะ
เท้ามันสวย
นมสด
นั่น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 
กันนี่นมสด
สั้นแล้วนะคะ นมสดไปแล้วไปสู่ สุขสบายแล้ว นี่ได้นมเปรี้ยวมาแทนค่ะ
อันนี้สงสัยเด็กมันแย่มันแล้วก็เลย
ดู นะคะ
ดื้อชน
พ่อแม่พี่น้องนะคะ
มันดื้อเดี๋ยวมันดื้อมันเป็นเด็กอ่ะ
ที่อยู่ทางไกลนะคะ รักสัตว์ชอบสัตว์
ไม่มันยังเด็กมันซน
มัน
ติดตาม
อย่างนั้นน่ะ
จะกัดแม่มันจะกัดก็คือมันรัก
พัฒนาการของนมเปรี้ยวได้นะคะ ผ่าน
มาตัวใหม่มาแล้ว
ช่อง YouTube ของแต่ละช่องค่ะ
เปิดตัวนมเปรี้ยวครับ
ตัวที่เนาะ ตัวที่ยาย่าวันนั้นที่คุยกับน้องหนูนาที่กอดอยู่อะเสียชีวิตแล้ว
เราดูพัฒนาการของนมเปรี้ยวนะคะ
มาใหม่แล้ว
เป็นหมาน้อยตัวผอมค่ะเจ้าของไม่มี
เออแม่คิดถึงคิดถึงมัน
ข้าวให้กินต้มมันให้กินทุกวันนะคะ
นมสดเสียชีวิตแล้ว
จ้ะกินหัวมันสับปะหลัง
คุณแม่ไปขอ มาเลี้ยงค่ะ คุณแม่คะได้ให้ค่าตอบแทนค่ามันเขาบ้างไหมคะ
นมเปรี้ยวมันเปรี้ยว
ให้ค่ะ
อ๋อ
ให้ไป200เขาบอกว่า โอ๊ยไม่เอายาย เอา50 บาทดีกว่า
นี่แล้ว
เลยเอาให้ 50 บาทถ้านั้นเขาบอกว่าไม่ต้องเอาหมาไป นั่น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 อุ้ยดื้อเนาะ
เพนนะคะ คุณ
ชน
เริ่มซนแล้วค่ะ
ดูแล้วก็นึกอิจฉาคนที่นั่นจังมีความสุขจังค่ะสนุกดีค่ะ
เมื่อวานยังกลัวๆอยู่นะคะ เมื่อวานนี้ยังตั้ง กลัวๆอยู่หลบๆอยู่
คุณแพนหรือคุณเพนนะคะมาเลยมาเที่ยวนะจ๊ะมาค่ะมาอยู่ก็ได้นะคะ
วันนี้ซนแล้วค่ะ มันไวเนาะมันคุ้นไวเนาะ
อืม
เมื่อวานยังกลัวอยู่เลย
แต่มันประจบมาก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้น่ะ
ตกใจเลย
ไม่ชอบที่มันประจบนี่แหละตัวนั้น
แหมมาหล่อตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ ตั้งแต่เป็นนักร้องนะคะคนไทยบ้านนอกเด้อนะคะนี่
ดูนมเปรี้ยวดูนมเปรี้ยว เพิ่งมาเมื่อวานยังตื่นอยู่เลย
เอาแล้วก็แบตเตอบีแล้วนอนกับใครอ่ะ
เออ เออ
โอ้มันยัง
ไม่เอาลูก
เป็นหมาตัวผู้นะคะเป็นหมาน้อยตัวผู้
แล้วก็คุณไปนอนบ้านนู้นไหมคะขอบคุณป่ะ
คอยดูพัฒนาการของน้องหมาตัวนี้
อ๋อโอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ไปเรื่อยๆนะคะ
ถ้า
ติดตาม
น่า
มันเล็ก
tukta
จะเป็น
จะดี
saowsuphan
ออกไป
นะลูก
channel ด้วยนะคะ
ป่า
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้ามันเล็กนะจะดีเรามาฝึก
อ๋อ
มาดูนมเปรี้ยวกัน
นิสัยมัน อันนี้มันเหมือนกับว่า
นมเปรี้ยว